โอ้โห งามหน้าไหมล่ะครับ งานนี้ ไปกันใหญ่แล้วครับพี่น้อง ใครที่เคยบอกว่ารักกันปานจะกลืนกิน เป็นพี่น้องกันแน่นแฟ้น วันนี้บอกเลยว่าจอดครับ ล่าสุดคลิปว่อนเน็ตไปทั่วโลก นักท่องเที่ยวจีนสุดจะทน องค์ลงประทับร่างกลางสนามบินพนมเปญชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่ตมยักเยินจนหน้าเสีย สาเหตุเพราะอะไรฮะก็เพราะไปทำนิสัยเดิมๆใส่เขาไงล่ะครับ งานนี้บอกเลยว่าอายเขาทั่วโลกครับท่านผู้ชม ใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือเคยโดนเรียกเก็บนู่นนี่นั่น ฟังข่าวนี้แล้วคุณผู้ฟังจะร้องว่า สมน้ำหน้า ดังๆ แน่นอน เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบม้วนเดียวจบ มาครับคุณผู้ฟัง เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง มีนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มใหญ่ เดินทางไปลงเครื่องที่สนามบินพนมเปญประเทศกัมพูชา ไอเราก็นึกว่าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้ว จะมีการปรับปรุงการบริการ ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองใช่ไหมครับ แต่ที่ไหนได้ตามรายงานข่าวและเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่หนาหูเนี่ย เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตมหรือตรวจคนเข้าเมืองที่นั่น ดันไปแสดงกิริยาที่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ บ้างก็ว่ามีการทำหน้าตากวนประสาท โยนพาสปอร์ตใส่เหมือนไม่อยากจะทำงาน หรือที่พีคสุดๆ และเป็นประเด็นดราม่ามาตลอดก็คือ เรื่องของการแบมือขอค่ากาแฟ หรือการเรียกเก็บเงินใต้โต๊ะเพื่อแลกกับความสะดวกนั่นแหละครับ แอมนิสัยเดิมๆมันแก้ไม่หายจริง ๆ ครับพี่น้อง คือคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะ เราเป็นนักท่องเที่ยว เอาเงินไปให้ประเทศเขาไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก้าวแรกที่เหยียบแผ่นดินเขากลับเจอการต้อนรับแบบรีดไถ หรือทำกิริยาแย่ๆใส่ เป็นใครใครจะชอบจริงไหมครับ ไอเราก็นึกว่าจะปรับปรุงต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไหนได้ทำตัวแบบนี้ใครเขาจะอยากไปเหยียบ แต่งานนี้บอกเลยว่าแจ็คพอตแตกครับ ปกติอาจจะเจอแต่นักท่องเที่ยวที่ยอมยอมจ่ายไปเพื่อตัดปัญหา หรือพวกหมูสยามที่ใจดีสู้เสือ แต่รอบนี้ดันไปเจอกับมังกรจีนของจริงเข้าให้ ในคลิปที่ไวรัลว่อนเน็ตเนี่ย เป็นภาพเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวผู้ชายชาวจีนคนหนึ่งทนไม่ไหวแล้วครับ ฟิวขาด ตบโต๊ะดังปังกลางเคาน์เตอร์เลย โอ้ยช็อตนี้บอกเลยว่าเดือด พี่ตีแกชี้หน้าด่ากราดเจ้าหน้าที่ตมแบบไฟแลบ ภาษาจีนรัวมาเป็นชุดๆ ใส่อารมณ์แบบสุด max บรรยากาศตอนนั้นคือตึงเครียดมาก คนมองกันทั้งสนามบิน เจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ จากที่เคยทำหน้าตึงๆ หรือทำท่าวางกาม ถึงกับหน้าถอดสีไปไม่เป็นเลยครับ นั่งเงียบกริบ
ถ้าจะให้แปลคร่าวๆจากที่ชาวเน็ตเขาช่วยกันแก้ความหมายในพี่จีนแกด่าประมาณว่า พวกคุณทำหน้าที่แบบนี้ได้ยังไง ไร้มารยาทสิ้นดี ประเทศคุณต้องการเงินจากนักท่องเที่ยว อยากให้คนมาเที่ยว แต่เจ้าหน้าที่กลับทำตัวแย่ๆแบบนี้เหรอ อายคนอื่นเขาบ้างไหม เป็นไงล่ะครับ เจอของจริงเข้าไปถึงกับจุก คือปกติเก่งแต่กับคนที่ยอมไง พอเจอคนจริงต่อหน้าเข้าให้ถึงกับไปไม่เป็น เห็นคลิปแล้วบอกเลยว่าสะใจจี๊ด คือมันเป็นความรู้สึกที่หลายคนอยากจะทำแต่ไม่กล้าทำ แต่วันนี้พี่จีนแกจัดให้ล่ะครับ เป็นตัวแทนหมู่บ้านที่แท้ทรู แล้วผลเป็นยังไงรู้บ่ครับคุณผู้ฟัง กระแสโลกตีกลับทันที ในโซเชียลมีเดียของจีนอย่างวีโบหรือติ๊กตอกจีนเนี่ย คอมเมนต์แตกแตนมาก คนจีนแห่เข้ามาด่ากันยับเยินครับ ส่วนใหญ่บอกว่าสมควรโดน จะไม่ไปเหยียบกัมพูชาอีกเด็ดขาด เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ทำตัวแบบนี้ปล่อยให้ประเทศร้างไปเถอะ และที่สำคัญมีหลายคอมเมนต์เลยครับที่บอกว่า ไปเที่ยวไทยดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ อ่า หันมามองบ้านเราครับคุณผู้ฟัง ถึงเราจะมีดราม่าบ้าง มีเรื่องนู่นเรื่องนี้บ้าง แต่ถ้าพูดกันตามตรง เรื่องงานบริการ เรื่องรอยยิ้ม หรือความจริงใจในการต้อนรับ เรากินขาดครับ ของแบบนี้มันเลียนแบบกันไม่ได้จริง ๆ เขาถึงหนีมาเที่ยวไทยกันหมดไงล่ะครับ บทเรียนราคาแพงเลยครับงานนี้สำหรับเพื่อนบ้าน อยากจะได้เงินเขา อยากได้นักท่องเที่ยว แต่ไม่ให้เกียรติเขา สุดท้ายก็พังกันหมด ข่าวนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า ความเจริญเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ตึกสูงๆ หรือสิ่งก่อสร้างใหญ่โต แต่มันวัดกันที่คุณภาพประชากร และจิตสำนึกในการบริการครับพี่น้อง ถ้าพื้นฐานตรงนี้ยังไม่ได้ สร้างตึกให้สูงทะลุฟ้า คนเขาก็ไม่อยากไปอยู่ดี โอ้โห เล่ามาถึงตรงนี้แล้วของมันขึ้น แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์แย่ๆแบบนี้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศไหม หรือเคยโดนด่านตมที่ไหนทำกิริยาไม่น่ารักใส่บ้าง หรือคิดเห็นยังไงกับคลิปพี่จีนคนนี้ ลองพิมพ์คำว่าสมควรหรือคอมเมนต์เล่าประสบการณ์มาให้ผมอ่านหน่อยครับ ใต้คลิปนี้เลยครับ อยากรู้จริง ๆ ว่ามีใครเจอมาหนักกว่านี้ไหม อ้อแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ สัญญาว่าจะหาข่าวเด็ดๆ มันๆ แบบนี้มาเสิร์ฟไปถึงที่แน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ